ตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอขาย Toyota Altis ปี สองพันแปด นะครับ เคยเป็นรถแท็กซี่มาก่อนนะครับ เอามาทำสีใหม่เต็มคัน ทำเครื่องทำภายในใหม่ครับ เบาะเบอะหุ้มใหม่หมดนะครับ หุ้มหนัง รถพร้อมใช้งานเลยครับ น้ำมันล้วน Body หน้าหลังแปลงเป็นโฉม สองพันสิบสอง นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน รถเข้าใหม่คันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่บางละมุงนะครับ ไฟฟ้าติดครบครับผม ไฟตัดหมอกก็ติดครบ ไฟหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ครับ สีขาวมุก สวยๆ โครงสร้างเดิมโตโยต้าอยู่ครบครับ ภาษีปีหน้าเลยนะครับ ครับผมและสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ